ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
เขาบอกว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานครับผมพยายามคิดบวกไว้ครับพี่น้องนะฮะเป็นกำลังใจให้ตัวเองนี่แหละดีที่สุด มาอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมไม่เช้าหรอก <laughs> จะ8 โมงกว่าแล้ว มีอะไรกันมาก็มาดูมาชมกันเอานะครับเมื่อวานก็ ไปทำคลิปให้อาจารย์วินัยติดไม้ติดมือเหมือนเดิมครับผมเป็นค่าน้ำมัน ไว้ไปทำคลิปให้พี่น้องเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับขอบคุณกับการติดตามรับชม เป็นกำลังใจดีๆมีอะไรมานำเสนอก็มาเลือกมาชมกันเอาครับพี่น้องถูกแพงตัดสินใจกันเอาเองนะครับ โอ้วันนี้ก็นี่แหละครับพี่น้องทั้งหมดแถวตรง <laughs> วันนี้ได้ตู้เป็นอเมซอนมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม จะเป็นฮอนโหลดนะครับเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับแต่วันนี้ได้ของแท้มาอันหนึ่งนะนี่นะฮะอเมซอนของช่างน็อตนะครับผม ที่เราเรียกกันว่าอเมซอนอเมซอนนี่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้ด้วยพี่น้องนี่นะครับผมของแท้เขาไม่ได้ตัดตะเกรงแบบนี้นะ <laughs> อันนี้เจ้าของเดิมเขาไปตัดนะครับผมตรงช่องระบายแหลมไม่มีผลอะไรครับใส่แหลมไปก็เจ๋วจ้าบโหลเหมือนเดิม นะฮะตัวนี้ได้เป็นฮอนโหลดอเมซอนของช่างน็อตมา2ใบด้วยพี่น้องนี่ครับผมของแท้โลโก้เขียวตัดขาว นะฮะสภาพโดยรวมไม่มีแตกไม่มีบวมไม่มีผุ นะครับตัวนี้เป็นฮอนโหลด 2x2 นะครับเป็นของน็อตซาวของแท้เลยอเมซอน นะครับสภาพตามที่พี่น้องเห็นเลยสนใจมีอยู่2ใบเด้อพี่น้องเด้อได้ในราคา 3,000 บาทต่อใบเด้อนะครับอเมซอนแท้ฮอนโหลดเด้อพี่น้อง 2x2 ใครหาอยู่ของแท้ของช่างน็อต จัดเลยครับผมใบละ 3,000 มีอยู่2ใบนะครับ rack compact กันหน่อยครับผม rack compact ตัวนี้ ผมว่าน่าจะลึกได้เรื่องอยู่นะนี่นะครับผม ไม่มีตลับเม็ดอ่ะ ตัวนี้ไว้ใส่ชุดเครื่องปรุงอ่ะ <coughs> ใส่ทาบได้ ใส่พวกตระกูลทาบได้ครับพี่น้องยาวอยู่ครับผม นี่นะฮะก็ตัวนี้สภาพโดยรวมสวยนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนี่ฝาครับพี่น้องเป็นของคอมเพล็กนะครับตัวนี้ประมาณ 8U นะครับผม4เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับก่อนพี่น้องอันนี้4แล้ว5 6 7 8ไม่ใช่ 10U ป่ะ <laughs> 10 หรือ 8เนี่ยทำไมมันใหญ่จังอ่ะ เนี่ยอ่ะวัดอย่างนี้เนาะนี่เอา อันนี้ก็อันนี้ 3U เนาะ 4U 5U 6U 6U 7U 8U เนี่ยทำไมมันเหลือ <laughs> เขาเรียกกี่ยูอ่ะพี่น้อง นะครับฝาปิดครบนะครับสวยงามด้านในไม่มีหักไม่มีบวมนะครับมีขาแบบนี้ให้นะครับเอาไปทำความสะอาดตัวนี้มีสนิมเล็กน้อยไม่เยอะจนเกินไปไม่มีบวมนะครับนี่ แน่นๆเลยนะครับและตัวนี้เป็นของคอมเพล็กนะครับตามที่วัดเลยผมว่าน่าจะประมาณเกือบ10 ยูใส่อุปกรณ์เครื่องปรุงได้อยู่นะครับลึกอยู่นะ นี่นะครับผม ลึกเลยอะไม่มีตลับเมตรอะพี่น้องนะครับตัวนี้ได้ 2,500 ใครเอาได้ 2,500 บาทพร้อมฝาสวยๆเลยนะครับปลั๊กไฟ NTS ใช้งานได้ปกติมีไฟส่องตรงนี้ด้วยนี่เป็นรุ่นพิเศษนะ ส่องได้นะครับส่องดูอุปกรณ์พวกเวลาเราคัด EQ นะครับตัวนี้เป็น NTS สภาพสวยใช้งานได้ปกตินะครับโวลต์วัดตรงนะครับตัวนี้ได้ 1,300 บาทเด้อตัวนี้ได้ 1,300 บาทเป็นปลั๊กไฟของ NTS มีไฟส่องด้วยนะพี่น้องเป็นรุ่นพิเศษนะครับ มาดูครอส2ทางเป็นของ DBX นะครับตัวนี้เป็น 223 XL สภาพตามที่พี่น้องเห็นเลย สวยๆเลยครับผมนี่ปุ่มยังลื่นๆอยู่เลยครับพี่น้อง2ทางนะครับตัวนี้เป็นของ DBX นะครับไม่น่าจะเทะตัวนี้ได้ 1,000 บาทนะครับตัวนี้ได้ 1,000 ถ้วนนะครับแล้วก็ตัวนี้ DBX นะครับผมเป็น 2231 สภาพสวยมีตรงนี้ถลอกนิดนึงนะครับก้านยังลื่นๆอยู่เลย นะฮะตัวนี้สวยดีนะครับผมใครสนใจสไลด์ยาว DBX ตัวนี้ได้ 2,300 บาทครับพี่น้อง 2,300 ครับผมนะมานะครับจัดเลยครับพี่น้อง 2,300 บาทสวยๆเลยนะครับ ปลั๊กไฟมาเลยเด้อใครที่สั่งไว้นะครับปลั๊กไฟมือหนึ่งได้มาอีก2ตัวมาทีละ2ตัวครับพี่น้องกระเท่นกระท่อนมาแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ใหญ่นะนี่นะครับเบรกเกอร์ใหญ่นะครับผมไม่ใช่รุ่นสวิตช์เล็กแบบนี้นะนี่นะครับมีเบรกเกอร์ใหญ่ตรงนี้ด้วยแล้วดูสายครับพี่น้อง นี่นะครับ อัดไปเลยนะครับใครที่สาย power นะครับใครที่เอาไปเล่นของหนักๆเช่นต่อ power ผมว่าคุ้มนะมี delay ด้วยนะครับช่วยในการไฟกระชากนะจะค่อยๆติดทีละช่อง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 นะครับมี USB ให้ด้วยนะครับด้านหน้า2ด้านหลัง8เด้อพี่น้องนี่นะครับปลั๊กอย่างดีแข็งแรงทนทานสนใจมีอยู่2ตัวตัวละ 1,300 บาทนะครับตัวนี้ 1,300 บาท นะฮะใครสนใจมาดูได้นะครับ เจอของดีครับพี่น้อง <coughs> ลูกค้าเก่าเก็บครับแต่กล่องนี่ยนหมดแล้ว เนี่ย กล่องที่ถลอกหน่อยนึงนะครับ ลูกค้าบอกว่าซื้อมาสำรองเฉยๆยังไม่ได้ใช้งานเลยเอากล่องไม่ว่ากันดูด้านในก่อน ลงไปนู่น <laughs> นะครับกล่องอาจจะไม่สวยนะครับแต่ภายในโอ้โหนะฮะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยพี่น้องนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนี่ถ่านก็มีให้เอานี่ นะครับ นี่ลูกไม้ครับผมUR 24D ครับพี่น้องวันนี้ได้มาตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยางกันกลิ้งมีให้นะครับตัวนี้อะแดปเตอร์ของเขานะครับผมอันนี้เป็นชุดเสียบสายสัญญาณนะครับเสา รูปลักษณ์เขาหน่อยโอ้นะฮะพี่น้อง ไม่อยากจะแกะถุงออกให้เลยครับผม มันสวยอะพี่น้องนี่ครับผมเป็น UR 24D ตัวนี้สินค้ายังไม่เคยโดนไฟด้วยพี่น้องได้มา1ตัวครับผมลูกค้า ซื้อมาสำรองเฉยๆรุ่นนี้ ผมเคย test แล้วนะครับวันก่อนผมได้มือสองมานะครับนู่นพี่น้อง นู่นเห็นเสาไหมนู่นน่ะ นู่นน่ะกองหญ้าอยู่นู่นน่ะนู่นไอ้กองสีเหลืองๆอ่ะ รับสัญญาณได้สบายไม่มีหลุดนะครับผม test ให้แล้วนะครับตัวนี้ถ้าใครจะเอาเดี๋ยว test จริงให้นะครับใครจะเอาเดี๋ยว test จริงให้เดี๋ยวผมจะเดิน test ให้เลย2ตัวเลย นะครับถ้าว่ามีหลุดผมไม่ส่งไปให้หรอกเพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้มันดีผมเลยกล้าเอามานะครับราคาไม่สูงด้วยนะครับได้ 2,450 บาทครับผมสัญญาณ20 เมตรสบายเลยรุ่นนี้นะครับได้เป็นมือหนึ่งด้วยนะครับได้มาตัวเดียวใครเร็วใครได้นะ 2,450 บาทอุปกรณ์ครบเลยครับผมกับเจ้า UR 24D ครับผม มาดูในส่วนของฮอนโหลดนะครับอันนี้เป็นของอวยชัยนะครับช่างฝีมือดีจากจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องดูสภาพงานเขาครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาออกงานได้2งานเด้อพี่น้องนะครับออกงานได้2งาน นะครับนี่นะครับสภาพก็เลยค่อนข้างที่จะเป๊ะเวอร์แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยเก็บงานสวยนะครับฝาหลังแน่นหนาแข็งแรงทนทานนะครับด้านหน้าเป็นตะแกรงหน้าขาวอย่างดีติดฟิลเตอร์ให้นะครับ4ใบจะติดฟิลเตอร์ส่วน2ใบนี้จะไม่ได้ติดให้นะครับ2ใบนี้จะไม่มีฟิลเตอร์จะไม่มีโลโก้แต่เป็นของอวยชัยทั้งหมดนะครับตัวนี้จะเป็น horn load นะครับเป็น horn load racing แต่จะเป็น2x1นะ 2x1 นะครับก็คือเสียงกลางจะอยู่ตรงกลางแล้วก็เสียงกลางต้องใส่เป็น point source อย่างเดียว ต้องใส่เป็น line array อย่างเดียวนะครับก็คือเขาจะทำเป็นเนี่ยสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเราก็หา point source มาเปะก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้มีอยู่6ใบเป็นของอวยชัยนะครับเป็น horn load 2x1 Racing นะครับตัวนี้ไม่ใช่หน้าตรงนะเป็น horn load นะครับไม่มีบาร์มาด้วยนะครับตัวนี้ถ้าใครเอา6ใบ นะครับถ้าแยกนะผมให้ราคาแยกก่อนนะครับใบละ 2,400 บาทนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่สิ <laughs> พูดผิดเอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติก่อนเอ้ยนะฮะ3,400 บาทนะ 2,400 นี่งานเข้าเลยนะขาดทุนยับเยิน <laughs> นะฮะ 3,400 บาทเด้อมีอยู่ทั้งหมด4ใบเอ้ย6ใบโอ้เลอะเทอะไปหมดแล้วครับวันนี้รู้สึกว่าจะหลอนๆยังไงไม่รู้นะครับนี่นะฮะ จัดเลยพี่น้องสวยมากนะครับใช้งาน2งานนะครับมือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณใบละ 4,500 นะครับเราซื้อมือ2ก็พอ 3,400 บาทมีอยู่ทั้งหมด6ใบใครเอาโทรมานะครับ12นิ้วทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวลืมบอกอันนี้ก็12อันนี้ก็12แต่อันนี้ได้เป็นเทคของช่างน็อตได้ใบละ 3,000 ตัวนี้ของอวยชัยสภาพจะสวยกว่าก็ได้ใบละ 3,400 บาทครับผมมาดูของดีอีก1ชิ้นครับผมนะฮะ ใหม่กว่านี้ต้องไปซื้อมือหนึ่งแล้วด้วยพี่น้องนะครับ <coughs> มือหนึ่งไม่มีสายให้นะ <laughs> นะครับมือหนึ่งไม่มีสายให้แบบนี้นะ นี่นะฮะดูครับพี่น้อง อันนี้เป็นของอเมเจอร์นะครับของเฮียซงนะครับผมสวยๆเลยนี่นะครับไม่ต้องพูดถึงว่าสวยขนาดนี้ไหม นะฮะใช้งานด้วยยังเนี่ย <laughs> นะอันนี้ได้มาใหม่จริงนะครับพร้อมสายด้วยนะครับจะเป็น2x1เด้อใครที่จะเอาไปประกอบเสียงซิบซิบใสๆตัวนี้ไม่ควรพลาดมือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึงเกือบ 1,300 นะครับแล้วแต่บางร้านเขาจะขาย อันนี้ผมขายสภาพ 99% เลยนะฮะเอาไป1,000 เดียวพอต่อตัวนะครับ อเมเจอร์ 2x1 1,000 บาทต่อตัวมีทั้งหมด4ตัวนะครับมาดูในส่วนของดอกครับพี่น้องวันนี้ได้เจ้า E 200มานะครับสภาพนี่อย่างนี้เลย นะครับ E 200นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่า E 200ตายเรียบเลย นะฮะโดนยิงมาแล้ว <laughs> ดอกเดิมๆ2ดอกนะครับส่วนตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นของเรียวเทคดอกเดิมเหมือนกันอาร์เทคเป็นของอาจารย์ลักษณ์อาร์เทคนะครับอาร์เทครอดพี่น้องอาร์เทคไม่ดับนะครับส่วน E 200นี่สวรรคตหมดเลยนะครับผมติดมองเลย โดนกระสุนยิงมานี่ตัวนี้ก็หมวกยังสวยอยู่นะนี่นะครับผมแต่ตูดนี่บอกได้เลยครับกระดาษยังเอี่ยมๆอยู่เลย นะครับนี่นะฮะ หมดนี่ดับ3ติด1นะครับ E 200นะตัวนี้นะครับสวยมากนี่นะครับดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผมแต่ว่าขาดเรียบร้อยดูตูดครับพี่น้องดอกยังใหม่ๆเลยนะครับ หมดนี้ผมเอา 2,000 บาทนะครับหมดนี้เอา 2,000 บาทดังหนึ่งนะตัวนั้นดังส่วน3ดอกนี่ต้องเอาไปซ่อมเองนะครับ4ดอก 2,000 บาทครับพี่น้องใครสนใจโทรมาเลยครับผมเดี๋ยวใส่กระลังไปให้นะครับ วันนี้มี step down นะครับอยู่2เครื่องกำลังจะเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็นอะโมต้า 100M นะครับ 100M นะครับที่ขึ้นให้เป็นตัวสีฟ้า นะครับกำลังจะไปรับตัวมาใครสนใจโทรมาได้ตัวนี้สวยมากมีล้อด้วยนะครับอาโมต้าตัวนี้ 100M นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับแผงปลั๊กไม่ได้แถมให้เด้อได้แต่ตัวเขานะครับตัวนี้ได้ในราคา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท ส่วนแผงปลั๊กด้านบนนะครับพร้อมสายแผงได้ 500 บาทเด้อพี่น้อง ใครสนใจตัว 100 แอมป์ที่ผมขึ้นรูปให้ เดี๋ยวไปรับตัวมาวันนี้ สนใจตัวละ 7,500 บาท แผงด้านบน 500 บาทนะครับ มาดูในส่วนของ New High Tech นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ นี่เป็นแบบนี้นะพี่น้องนี่อันนี้คือไม่ผ่านหม้อไฟ อันนี้คือปิด อันนี้คือไฟมาตรงนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือไฟมาตรง อันนี้คือไม่ผ่านหม้อเพิ่มไฟ งงไหมพี่น้อง <laughs> ผมก็งงนะ อันไหนผ่านหม้อละบัดนี้ นะฮะเอาไปเช็คกันเองแล้วกัน น่าจะเป็นตัวเนี้ยนี่นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละผ่าน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ นี่เอาแก๊ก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 เลย นะครับ ผมก็ตัวนี้เป็น New High Tech นะครับผมตัวนี้เป็น step down แบบนอน นะครับ สีเหลืองนะฮะสภาพก็ยังโอเคอยู่นะ นี่นะครับยังโอเคอยู่สวยๆเลยครับผมใครสนใจตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อนนะฮะ นี่ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะนี่นะครับด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีบุบไม่มีแตกนะครับตัวนี้นะฮะใครสนใจตัวนี้ผมให้ในราคา 5,700 บาทนะครับ 40M นะครับเป็นแบบนอนขึ้นเหล็กได้สบาย ใครที่ชอบโชว์แบบสไตล์เหล็กนะครับผมได้ในราคา 5,700 บาทนะครับตัวนี้ได้ 5,700 นะครับแล้วก็แผงไฟ นะครับแผงไฟพร้อมเหล็กไม้ นะครับแผงไฟพร้อมเหล็กไม้ก็คือมีในส่วนของคัตเอาท์ตราช้างนะครับผมปลั๊กไฟให้ 4 ตัวไม้เป็น 15 มิลนะครับเจาะด้านข้างแถมสติกเกอร์ IS ให้ด้วยนะครับผมด้านหลังมีในส่วนของตัวนี้ให้นี่นะครับผมก็ เสียบแบบใหญ่ได้แล้วก็จะมีตัวนี้ไว้ใส่ step ได้เลยนะครับตัวนี้ได้ 1,000 บาทนะครับแผงตู้ไฟตัวนี้ได้ 1,000 บาทครับพี่น้องใครสนใจก็กริ้งกร้างโทรมาได้นะครับอ่ะมีอะไรเหลืออีกไหมอันนี้จะเป็นของใหญ่เลยพี่น้องนะครับมีใครสนใจไหมโอ้โหใหญ่มากครับพี่น้องนี่ เบิ่มเทิมเลยครับผมตัวนี้จะเป็นW นะครับไม้ 20 มิลขอบเหล็กแน่นหนานะครับตัวนี้จะเป็น 20 มิล แล้วก็จะเป็นตู้ 21 นิ้วนะครับสภาพตู้สวยนะครับเช็คไม้ก่อน เนี่ยครับผม นะนี่นะครับแต่ว่ามันจะมีใบหนึ่งครับที่มัน ทะลุอ่ะพี่น้องนี่นะครับตรงตูดนิดหนึ่ง นะครับก็ 4 ใบครับพี่น้องนี่พวกนี้นี่สมบูรณ์เลยนะนี่นะครับ ขอบเหล็กแน่นหนาสียังเห็นชัดเลยครับผมเอาไปเก็บสีใหม่นะครับตัวนี้เป็นตู้เก่าเก็บนะครับนี่ นะดูด้านหลังครับพี่น้อง 21 นิ้วครับผมมีตู้ตัวนี้แหละมีตำหนิใบเดียว นี่นะครับผมก็ นิดเดียวเองพี่น้องนะครับเสียดายนี่นะฮะไม่งั้นนี่แจ๋วเลย นะครับเอาไปซ่อมเด้อตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่มีผล นะครับจริงๆแล้วไปเจาะแล้วใส่เป็น มือจับก็ได้นะครับทำเป็นมือจับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเจาะให้เนียนหน่อยหนึ่งเนี่ยแล้วใส่มือจับตรงนี้เลยจะเนียนเลยนะครับ ตัวนี้ มีอยู่4ใบนะนี่ครับ แน่นๆเลย21นิ้วใครชอบสายเบรกมายกไปเลยครับผมหมดนี้ผมให้ 3,000 บาท หมดนี้ 3,000 บาทครับพี่น้อง นะครับอลังการเลยเอา21นิ้วแผ่น เป็น W ด้วยพี่น้องนี่ครับตะแกรงผ้าสวยๆเลยครับผมนี่นะครับสวยมากขอบเหล็กแน่นหนาเลย4ใบเนี่ยเอาไป 3,000 พี่น้องนะครับตกเฉลี่ยใบละ750 บาทนะครับผมยกไปเลยพี่น้องนี่นะครับ4ใบรู้เรื่องนะครับผม นี่นะครับตกใบละ750 บาทครับผม คุ้มเลยนะครับตัวนี้เอาไปเจาะนะเนี่ยไปแก้ตรงนี้เอาก็คือเจาะแล้วก็ใส่ตัว เป็น มือจับก็ได้นะครับเนียนเลยก็เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นด้านหลังเนาะเนี่ยครับมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วเสียงมันก็ตัวนี้จะไม่โดนตรงเสียงนะเพราะว่ามันจะมีลิ้นบังให้เรียบร้อยหมดแล้วตัวนี้จะมีลิ้นบังนะครับตัวนี้รู้สึกว่าเนี่ย โดนอะไรกระแทกทะลุเลยครับผมหมดนี้ 3,000 บาทครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูตัวพร้อมดอกครับตัวนี้จะเป็น18นิ้วด้วยพี่น้องนะครับตัวนี้สวยมากนะครับนี่นะฮะ โอ้โหงานพี่น้องดูครับ หลบมุมแบบ ไม่อยากจะพูดถึงเลยครับนี่นะครับมีในส่วนของพลาสติกนะครับดอกจะเป็น NPE Tiger นะครับผมนี่นะครับดอกเดิมๆเลยนะครับนี่มีทั้งหมด4ตู้นะครับตู้สวยมากครับผมนี้นะขอบพลาสติกใหญ่ให้นะครับผม ขัดหลบมุมให้สียังเนียนๆอยู่เลยตัวนี้ตู้ใช้งานน้อยมากนะครับผมนี่เป็นหน้าผ้านะครับผมเป็นคางหมูตัวนี้เป็นคางหมูนะครับผมนี่นะครับสเปคคอนด้านหลังก็จะประมาณนี้ส่วนตัวนี้ ไม่ได้ผุนะตัวนี้รู้สึกว่าสีจะถลอกนะครับผม มีอยู่4ใบนะครับผมนี่นะฮะใครเอาก็ เอาไปเลยไหมพี่น้องผมให้ 2,400 พอตัวนี้พร้อมดัง 2,400 นะครับผมต่อใบยกไปเลยครับพี่น้องนี่มีทั้งหมด4ใบนะครับ 2,400 บาทมาเอาไปเด้อเนี่ยตัวนี้สวยมากครับผมนี่ นะขัดหลบมุมแบบ โอ้โหนี่ นะฮะนี่นะครับบอกเลยว่าเนียนๆเลยครับผมตัวนี้มีซับมีอะไรด้วยนะครับตัวนี้พร้อมโดกนะครับได้ใบ 2,400 บาทนะครับใครจะแยกโทรมา W คางหมูของแท้120แน่นอนนะครับสนใจเบอร์โทรศัพท์เอาเลยครับพี่น้อง